รู้ค่ะเมื่อคืนไปให้กำลังใจมารู้ข่าวตอนเช้าโมโหแทนเลยคนด่านขุนทดไม่ได้นิสัยแบบนี้ทุกคนนะคะ หนูอ่ะเขาบอกว่าไม่เหมารวมหนูบอกเลยว่าคนด่านขุนทดส่วน โอ้ยเก้าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อคืนแต่ผู้จัดเมื่อคืนน่าจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในด่านขุนทดที่ที่เขาเป็นแบบนั้น ซึ่งหนูจะไม่ จะไม่แบบว่า คือมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยที่ ที่ที่ที่อยู่ด่านนะคะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าหนูส่วนมากเวลาที่หนูไปเล่นคนด่านขุนทดน่ารักมากๆจริงให้การต้อนรับ แล้วก็คนจะเยอะทุกครั้งค่ะ เขา คือหนูจะใช้คำว่าเจ้าภาพก็ไม่ได้เพราะว่าเขาใช้ว่าเขาเป็น organize มันเป็น organize สิ่งที่หนูจะพูดต่อไปนี้คือ หนูมองว่าโดยภาพรวม โดยภาพรวมแล้วอะ เราก็มองว่าเราแค่พูดในส่วนของเรานะคะส่วนอื่นหนูจะไม่พูดถึง ประเด็นมันอยู่แค่คนจัดกับ ลิเก นะคะ กับกับลิเก เมื่อคืนน่ะเรื่องจะไม่ถึง ตำรวจจะไม่รบกวนตำรวจเลยถ้า ถ้าเขามี คำพูดที่ ดีกว่านั้นมีทางออกที่ที่ดีร่วมกันเรื่องจะไม่เป็นแบบนั้นเลย
ไลฟ์จะแตกแล้ว
ทำไมอ่ะ
มีแต่เขามาเขียนว่าสวัสดีพ่อน้องยี่หว่า
เห็นปะ เมษายี่สิบหกเมษายนนี้หนูกำลังให้เอ่อทางพี่หนูอะสืบอยู่ว่าถ้ามันเป็นทางเขาหนูก็ต้องคุยกับ คนที่ไปถ่ายรูปด้วยอะค่ะเพราะว่ามี มีสัญญาในการแบบว่า ไอ้นี่ขึ้นมา เพราะงั้นเราก็ไปไม่ได้เพราะว่าณส่วนตรงนี้เขายังไม่ได้ชดใช้นะคะ คือเรื่องของเรื่องเมื่อคืน <coughs> คือตอนแรกที่ทุกคนคิดว่าเป็นมุกใช่ไหม ฟังไปด้วยแล้วก็กดยืนยันตะกร้าด้วยนะคะ ตะกร้าด้วยได้นะ ตอนนี้ตะกร้ายังยังไม่เต็มตะกร้ายังไปได้อีก นะคะ เขา ใช่คำพูดเขาคือเขาไม่ ไม่โทษตัวเอง เขากำลังจะมาโทษทาง ลิเก นะคะเราจะบอกแบบนี้ว่า จริงๆแล้วการจัด งานอะไรแบบนี้ขึ้นมา ลิเกจะมีสัญญาว่าจ้างชัดเจน มัดจำเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือเท่าไหร่ นะคะ หนูไม่รู้หรอกว่าคนนั้นจะเป็นเจ้าภาพหรือจะเป็น organize สินค้าหมด ตะกร้าเต็มแล้ว ขอบคุณครับเห็นปะมันจะได้ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นนี่กดวิซีต่อเห็นปะหนูเอาวิซีมา spare ไว้เห็นปะ นี่เอาวิซีมา spare spare ไว้ เจ็ดสิบเก้าบาททุกคนกดไปได้นะคะ กดไปได้นะ กดไปได้ ไปวิซีต่อเลยขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆที่ตุงมาด้วยฟังไปด้วยแล้วก็ คือสัญญาว่าจ้างจะระบุชัดเจนนะคะเราจะมีการรับมัดจำมาก่อน แล้วพองานดำเนินไปแล้ว แล้วแต่สะดวกของทางคณะเจ้าภาพอันนี้เราไม่บีบบังคับ เราไม่บีบบังคับเลยว่า ว่าจะต้องแบบ เอ้ยจ่ายเราเลย เราอะด้วยด้วยด้วยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราอะละหลวมตรงที่ว่าเราไม่ได้ระบุในสัญญาว่าต้องจ่ายภายในสามทุ่มให้จบ แต่เมื่อคืนเนี้ยดำเนิน ดำเนินเรื่องจนแบบ จนจบไปแล้วนะคะแต่ในระหว่างนั้นน่ะหนูอ่ะมันเอะใจตั้งแต่ที่หนูไปถึงแล้วว่าเอ๊ะทำไมเก้าอี้ตั้งเยอะจัง แล้วคนน่ะไม่เข้ามาเลย คนไม่เข้ามาเลยเพราะว่า หนึ่ง เก้าอี้ห้าร้อยสามร้อย ซึ่งนะตอนนั้นน่ะหนูยังไม่รู้นะยังไม่รู้รายละเอียดตรงนี้ว่าเก้าอี้ราคาสูงมากๆมารู้ตอนที่ มีแม่เขาถือเสื่อมา เดินบอกว่าแม่เดี๋ยวแม่เอ่อกลับก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ดูไลฟ์สดอ่าเดี๋ยวแม่ให้หลานเปิดไลฟ์สดให้แม่ด้วยความคนแก่คนเฒ่าเขาดูลิเกเนาะ แต่แม่ ขอเดินมาหาเรากลับก่อนนะลูกอะไรอย่างเงี้ย เสื่อเอามาเขาก็ไม่ให้ปู เขาเก็บเสื่อเก็บหัวละสามร้อย ถ้าปูเสื่อ ตามนี้เลย หัวละสามร้อยถ้าปูเสื่อ เก้าอี้ก็ห้าร้อยสามร้อยสองร้อย ซึ่ง เก้าอี้สองพันตัว นะคะเก้าอี้สองพันตัว ตัวแบบนี้คือคือหนูก็แบบพยายามแบบอะ เขาพูดนะคือเขาไม่ได้มีท่าทีว่าเขาจะโทษตัวเองนะ เขาโทษว่าแบบเขาขายไม่ได้มันจะขายได้ยังไง คนแก่คนเฒ่าเขาอยู่ เขาอยู่บ้านนอกอ่ะเขาเคยดูลิเกคือถือเสื่อถือเสื่อมานะอ่าถือเสื่อมาแล้วก็มาปู นะคะปูแล้วก็ดูนั่นก็คือในยุคสมัยแต่ในในยุคสมัยนี้ถ้าถามว่ามันเป็นธุรกิจขึ้นมานิดนึงหนูก็อยากให้มองว่า ร้อยหนึ่งห้าสิบ คนเราอ่ะมันไม่เท่ากัน หนูอยากให้มองแบบนี้คนเราอ่ะ เงินร้อยหนึ่งเงินห้าสิบบาทมันไม่มันไม่เท่ากัน บางคน มีเงินมา ร้อยหนึ่งเดินมาดูลิเกอยากมาดูลิเกคนแก่คนเฒ่า ใช่ไหม ดูไม่ได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นว่าดูไม่ได้แล้ว ทีนี้เอฟเฟกต์ที่ตามมากับลิเกคืออะไรโอ้ดังมากเลยดิ ดังมากเลยเก็บเก็บขนาดนี้คนจนดูไม่ได้คนแก่คนเฒ่าดูไม่ได้เลยจริงๆแล้วการเก็บ เก้าอี้การเก็บค่าเก้าอี้ การเก็บอะไรพวกนี้ ลิเกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลยลิเกไม่ได้ได้อะไรด้วยเลยนะครับ ต่อให้เขาจะเก็บได้สองล้านสามล้านลิเกก็ได้เท่าสัญญาว่าจ้าง แสนหนึ่งแสนนิดๆแค่นั้นแค่นั้นเลย ลิเกไม่ได้มาแบบว่าอุ๊ยขายได้สองสามล้านแล้วลิเกมาได้ไม่ใช่นะครับ ไม่มีนะ หนูมองว่าลิเก ทุกคณะก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ได้นะลิเกไม่ได้มามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคุณด้วยเลยแต่ว่า อย่างเมื่อคืนคุณพูดว่า หนูไม่มีเงินจ่ายเพราะ ก็ไม่มีเงินจ่ายเพราะเก็บไม่ได้เลย เก็บไม่ได้แล้วยังไงอะ เก็บไม่ได้แล้วลิเกเกี่ยวอะไร นึกออกปะจ๊ะเก็บไม่ได้แล้วแล้วแล้วลิเกลิเกเกี่ยวอะไร ขอบคุณนะครับ อ่าเขามาบอกว่า อ่า เก็บค่าอ่า ลิเกเกี่ยวอะไรได้ ต่อให้คุณได้สักโอย กี่ร้อยล้านลิเกก็ได้แสนเดียว ลิเกก็ได้ตามสัญญาว่าจ้างที่เหลือที่ต้องจ่ายแสนหนึ่งแสนต้นต้นแสนสองแค่นี้ นะครับแค่นี้ แค่นี้ได้ตามได้ตามที่นั่นไม่ไม่มีไม่มีการเกี่ยวไม่มีการเกี่ยวกัน อ่าไม่เกี่ยวกัน ค่าห้องน้ำเขาก็ยังจ่ายไม่ครบ นะคะเท่าที่เมื่อคืนที่ที่ที่เอ่อคนที่คนที่เอ่อเอาห้องน้ำมานะคะเจ้าของห้องน้ำเขาก็เดินมาหาแล้วบอกว่าเออมีเขาจัดงานกันอยู่แค่สองคนเหรอคะอะไรเงี้ย คือตอนแรกหนูไม่รู้เรื่องหรอก ตอนแรกคิดว่าพี่ชายเราเดินลงไปมันเล่นมุกเพราะว่าเห็นว่าเวลามันหนูเล่นเลยเวลาให้ด้วยนะเมื่อคืนอะ จริงๆสัญญาคืออยู่ที่ตีหนึ่งหนูเลิกตีหนึ่งครึ่ง เพราะหนูมองว่าเออหนึ่งฝนตก นะครับ ฝนตกเราก็คือเราก็เต็มที่อ่ะทุกคนเต็มที่มากๆนะคะทุกคนทุกคนเต็มเต็มที่มากๆ มาก ลิเก อีกกี่สิบคนที่เขาเสียโอกาสเขาไป ยกเลิกงานทางอื่นเพื่อที่จะมางานเรา เข้าใจไหม เออ นั้นเลย มองว่าเขา เหตุผลเขามัน เหตุผลของมันไม่ได้เลย เหตุผลเขาใช้ไม่ได้เลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออ คือพูดไปพูดมาตอนแรก หาทางออกร่วมกัน อย่างลิเกเนี่ยเขาหาวันต่อวันอยู่แล้ว อ่า หาวันต่อวันอยู่แล้วสำหรับรายได้เขานะบางคนเขาก็หาวันต่อวันอยู่แล้ว เขาก็ เสียทั้งโอกาส ไม่ได้ทั้งค่าแรง เล่นจนจบแล้วหนูถามว่า พี่มองว่ามัน มันไปไม่ไหวอะพี่ทำไมไม่มายกเลิกหนูเลยในขณะที่หนูยังไม่เริ่มเล่นกัน เขาให้เหตุผลว่าเขาไม่กล้าพูด หนูก็พูดกับเขาไปว่า พี่ทำงานใหญ่พี่ต้องชัดเจน พี่กล้าที่จะทำการใหญ่พี่กล้าที่จะทำเรื่องใหญ่ขึ้นมาพี่ต้องชัดเจนสิคะ หนูพูดผิดไหม หนูพูดผิดปะ คุณจะทำงานใหญ่ขึ้นมาหนูมองว่างานเมื่อคืนน่ะมันใหญ่มาก เก้าอี้สองพันตัว คนใหญ่คนโตจริงๆเขายังไม่กล้าที่จะ เขายังไม่กล้าที่จะจัดงานใหญ่ขนาดนี้เลย แต่งตัวได้แล้วลูก หนูก็พูดด้วยเหตุผลนะนะด้วยเหตุผลด้วยเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงกล้าที่จะจัดงานใหญ่ขนาดนี้ ทั้งที่พี่ไม่ได้มีเงินอ่ะ ไว้สำรองไว้บ้างเลย นึกออกไหม ใช่ครับต่อไปนี้หนูก็ให้พี่ชายหนูระบุในสัญญาใหม่ว่าภายในสามทุ่มคือจ่ายครบหมดในสัญญานะคะเพราะว่าการการอะไรแบบนี้ ค่ะ F อ่า หนูก็พูดกับเขาด้วยเหตุผลนะว่า โอ้พี่ ขนาดฝนตก หนูเต็มที่มาก หนูโมโหไหม หนูไม่โมโหนะ หนูพูดกับเขาด้วยเหตุผล หนูไม่โมโห เต็มยังตะกร้าเต็มหมดแล้ว เออ เป็นไงหนูเปิดราคาให้น่ารักไหม ยิ้มแบบสิ้นหวัง ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาว่าเป็น organize เขาเป็น organize ในการจัดงานเขาจัดงานมามากมาย อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ หนูก็ ถ้าสมมติว่าพี่พี่จัดงานมา พี่จัดงานมาเนี่ย เคยมีการจัดงานแบบนี้มาเนี่ย พี่ต้องรู้ดิว่าการจัดงาน อย่างน้อยเราก็ต้องมาดูหน้างานอีก นึกออกไหมคะ เกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมา เรามีสำรองให้ทุกอย่างมันจบ ถ้าในเมื่อเขาทำงานให้เราจนจบแล้ว